ไฟฟ้าเป็นปัจจัยสำคัญต่อความเป็นอยู่และการพัฒนาประเทศ ดังนั้นการพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืนจึงมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศด้วยเช่นกัน เหตุนี้ ดอกเตอร์วิรชัยโรยนรินทร์ ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาทดแทนกังหันลมผลิตไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จึงได้ออกแบบและผลิตกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้าขึ้น อาคารวิจัยประยุกต์แห่งนี้จึงได้รับการออกแบบให้สามารถนำพลังงานธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นลม น้ำ และแสงอาทิตย์ มาผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ประโยชน์ภายในอาคาร
ก็เลยมีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องสร้างนวัตกรรมทางด้านของกังหันลมเนี่ยเป็นของประเทศไทยเราเองก็เลยจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาเมื่อประมาณหกปีที่แล้วนะฮะ
โครงการวิจัยฟาร์มกังหันลม ณ เกาะล้าน เมืองพัทยา ถือเป็นโครงการแรกที่ใช้อาคารแห่งนี้ เป็นสถานที่ในการทดสอบติดตั้งกังหันลมจำนวน สี่สิบห้า ตัว เพื่อให้ชาวบ้านมีไฟฟ้าใช้ภายในชุมชน และขยายไปสู่โครงการอื่นๆตามมา
ก็วิจัยกังหันมาแต่ละรุ่นมาเรื่อยๆนะครับตั้ง ห้าสิบ กิโลวัตต์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของกระทรวงพลังงาน จนมาโครงการที่ล่าสุดเนี่ยที่เราทำให้ทางมหาวิทยาลัยทำให้ทางโครงการพระดำริโครงการช่างหัวมันนะครับ ก็คือเราผลิตกังหันลมขนาด ห้า กิโลวัตต์ เป็นจำนวน ยี่สิบ ตัว แล้วก็ติดตั้งใช้งานในโครงการพระดำริในการจำหน่ายไฟฟ้าและใช้ส่วนหนึ่งในโครงการครับ
อาคารวิจัยประยุกต์แห่งนี้จึงเป็นตัวอย่างของการน้อมรับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านการใช้พลังงานทดแทนมาประยุกต์ใช้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติได้อย่างยั่งยืน
ความยั่งยืนของการของการใช้พลังงานทางด้านนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อประเทศชาติก็คือลดการนำเข้าแล้วก็ช่วยในภาวะโลกร้อนในปัจจุบันที่โรงไฟฟ้าต่างๆเนี่ยปล่อยมลพิษออกมาซึ่งโรงไฟฟ้าลมโรงไฟฟ้าแดดพวกนี้มันจะไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาซึ่งให้เกิดภาวะโลกร้อนได้
คำพ่อสอน ถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงหมดแล้ว ก็ยังใช้เชื้อเพลิงอย่างอื่นได้ มีแต่ต้องขยัน ต้องหาวิธีให้เชื้อเพลิงเกิดขึ้นมาใหม่
ดีใจครับ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่เกิดมาแล้วโชคดีที่มีที่นาแล้วก็มีน้ำสูบเข้ามีปลาอะไรดีครับ ว่ารู้สึกดีใจที่มีในหลวงครับ ท่านมองการไกลไปหมดแล้วครับ ถึงเกิดมาถึงว่าจะลูกหลานเราแต่ถ้าเรายังดูแลรักษาประเทศไว้อย่างดี ลูกหลานเราเกิดมาก็อาจจะมีที่ดินที่นาอะไรทำกินดีเหมือนเราตอนที่เกิดมาตอนนี้ครับ ขอบคุณที่ทรงคิดเขื่อนเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่คิดให้แก่พวกเราคนที่เป็นเด็กบ้านนอก ที่เป็นดวงน้อยๆถึงว่าจะไปไม่ถึงท่าน แต่ก็สามารถทำตามท่านให้พัฒนาประเทศไทยไปได้หน่อยหนึ่งก็ดีครับ